Harley Davidson Fat Bob หนึ่งหนึ่งสี่ รถปี สองพันยี่สิบ วิ่ง หมื่นสี่พัน ไมล์เท่านั้นนะครับ Fat Bob คันนี้มากับดำดุนะ ทรงดีมากๆเลยครับคันนี้สวยเนียนเลยนะ ได้เป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ กล่อง box set Harley มีมาเรียบร้อยนะ เริ่มต้นที่ยางกันเลยนะครับ ได้เป็น Avon นะ ขอบขาวนะครับ สวยงามมากๆหน้าหลังเลยนะ ของแต่งนะครับมีท้ายสั้นนะ มีไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี ขยับมาเนี่ยเป็นท่อ Vance and Hines นะครับ Output นะ ทรงดีมากๆนะครับ มาฟังเสียงกันตอนท้ายนะ ดุๆเลย น็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับ ฝาครอบเดิมๆเลยนะครับ สวยงามเลยนะ กอกัดสวยงาม คอท่อสวยๆนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนะ เจ้าของเก่าดูแลมาอย่างดีนะครับ เนียนๆเลยนะคันนี้ แคชบาร์นะครับ มีมาเรียบร้อยนะครับ ปั๊มเบรกดิสเบรกนะครับ เป็นของ Harley นะ เป็นดิสคู่นะครับคันนี้ แล้วก็เป็นโช้คอัพเนี่ยเป็น upside down นะครับ เน้นการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ มาที่ด้านบนเนี่ยมีกระจกแต่งนะครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์แต่งนะ มาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี สวยๆ ใสๆเลย นี่ครับ ดิสหน้าคู่นะ เครื่องยนต์นะครับ สวยงามนะ ไม่มีลอกไม่มีหลุดนะครับ สภาพดีมากๆ ตัวรถนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับ มาดูที่ท้ายรถนะนี่ครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มากะสีดำนะครับ Black Denim นะ เบาะไม่มีขาดไม่มียับนะครับ นี่ครับ สีถังคันนี้นี่คือเนียนตามากๆนะครับ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวนะ สวยงามเลยนะครับ เป็นดำด้านนะ รถวิ่งอยู่ที่ หมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม ไมล์นะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้มา ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับสภาพตัวรถดีมากนะครับ เครื่องเดินเรียบๆไม่มีสะดุดนะ เราตั้งไว้ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Fat Bob หนึ่งหนึ่งสี่ อยู่นะครับ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงจัดทรงมาอย่างเท่นะครับ ทรงดีมากนะคันนี้ ใครหาอยู่อย่าพลาดนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปไว้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ